โอเคครับ สวัสดีนะครับ นักเรียนด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้เราก็จะมาต่อกันใน อี พี นี้ก็คือเป็นข้อที่ห้าสิบกันก็คือจะเป็นโจทย์ประเภทที่ว่าคนชั่งน้ำหนักบนล้อเลื่อนนะครับเป็นตาชั่งที่สามารถเคลื่อนที่ขึ้นบนพื้นเอียงเนี่ยเราจะมาคิดกันยังไง โอเคไหมอ่ะหนูมาดูนะครับก็ในกรณีนี้เนาะอ่ะมาดูการทำยังไง มาดูเลยเด็กคนนึงเนาะอยู่บนล้อเลื่อนนะครับแน่นอนล้อเลื่อนตรงนี้นะครับเราก็ต้องพิจารณาการเคลื่อนที่ของมันเขาบอกว่าเป็นไงครับมันเคลื่อนที่ลงโอเคไหม เคลื่อนที่ลงด้วยความเร่ง A แบบนี้ A นะครับตัวเขาบอกว่าเคลื่อนที่ลงนะอ่ะชายคนหนึ่งมีมวลหกสิบกิโลกรัมยืนชั่งน้ำหนักบนล้อเลื่อนถือมาเจอเลยซึ่งเคลื่อนที่ลงตามพื้นเอียงลื่นผ่ามุมสามสิบองศากับแนวระดับจงหาน้ำหนักที่อ่านได้จากตราชั่งนะเขาต้องการหาน้ำหนักที่อ่านได้จากตราชั่ง เพราะนั้นน้ำหนักที่อ่านได้จากตราชั่งเนี่ยมันก็คือตัว n นั่นแหละโอเคไหม คือเขาต้องการหา n อ่ะหนูครูมาดูหนูมาดูครูจะพาหนูใส่แรงเขียนแรงที่กระทำกับมัน แน่นอนคนมีมวลเนาะมันก็ต้องทำมวลก็คืออะไรลงมา เอ็ม จี ลงมาโอเคไหมถ้าเกิดเราเขียนแรง ตรงนี้ เดี๋ยวนะปึ๊บอ่ะ ตรงนี้ นั่นคือ เอ็ม จี ใช่ไหมครับ เอ็ม จี แล้วก็แน่นอนลิฟต์นะตรงนี้ ลิฟต์ตัวนี้มันก็คือจะมี นะครับ ก็คือปึ๊บตัวนี้มันก็คือแรง N ใช่ไหมที่ตั้งฉากเกินไปนะมันจะไม่ใช่เหมือนกับอะไรครับเหมือนกับกล่อง ที่เคลื่อนที่ขึ้นโอเคไหมแบบนี้เนาะใส่ทิศทางของแรงดีๆเป็น เอ็ม จี ลงมาโอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราวิเคราะห์ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ มาสังเกตดู นะครับ เห็นแล้วนะ ตัวเนี้ยมันอยู่ในแนวแกน x แกน y แล้วหรือยัง ถ้าเราพิจารณาให้ตั้งฉากนะครับ เห็นไหม แล้วก็พิจารณาที่มวลเนี่ยมวลมันก็จะเหมือนเดิมเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็แตกแรงได้สองแนวโอเคไหมก็คือตัวนี้ เป็นสามสิบตัวนี้ก็คือจะเป็น เอ็ม จี cos สามสิบใช่ไหมครับอ่ะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ็ม จี sin สามสิบ โอเคไหม อ่ะนะครับ ทีนี้นะครับการที่เราจะหา n ได้นะ โอเคไหม n เนี่ยถ้าเกิดเราพิจารณาแรง n เนี่ย n มันเหมือนมันแบบว่า มันตั้งฉากอยู่บน แกนแกนดิ่งใช่ไหมครับเราพิจารณาเนี่ยอ่ะเราสังเกตดูนะ เราจะหา n นะครับตรงนี้เนาะ คือเราจะหาไอ้ตัว n ตรงนี้นะครับ ถ้าดูจากรูปเนี่ยมันเหมือนกับประมาณว่าเด็กเนี่ยยืนอยู่บนตาชั่งแบบนี้เราดูจากรูปเนี่ย เด็กยืนบนตาชั่งแบบนี้ แล้วก็มีอะไร มี เอ็ม จี ที่กดลงใช่ไหม แล้วก็มี N ที่ดันขึ้น เพราะนั้นแต่ A ของเราเนี่ยดูสังเกตดู A ของเรามันยังแนวเฉียงอยู่ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราพิจารณาเนาะ A นะครับ A ที่กระทำกับมันเนี่ยมันต้องเป็น A ในแนวดิ่ง เป็น เอ วาย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเกิดพิจารณา A ตัวนี้นะ เราจะไม่เป็นแนวตั้งเนี่ยโอเคไหมอ่ะมาดู A มันเคลื่อนที่แบบนี้ โอเคไหม เพราะนั้นถ้าเกิดตัวนี้มันคือระนาบแกน x ตัวนี้มันคือระนาบแกน y โอเคไหม A มันเคลื่อนที่แบบนี้ โอเคไหม นี่ถ้าเกิดครูต่อเนาะระนาบ นะครับ มุมที่กระทำกับมันตัวนี้สามสิบใช่ไหม มุมนี้ก็ต้องเป็นมุมสามสิบองศาด้วย เพื่อง่ายเลยคือมุมตัวนี้สามสิบจะอยู่ตรงนี้ จากกฎของสามเหลี่ยมเนาะ สามเหลี่ยม A เพราะหนูก็ต้องแตกแรง A ให้อยู่ในแนวแกน x แกน y ก่อนนี่จะกลายเป็น A x ใช่ไหมเป็น A x เนี่ยจะเท่ากับ A อะไร A cos สามสิบ ส่วนตัวนี้ก็คือ A y จะเท่ากับ A sin สามสิบตรงนี้โอเคไหม เพราะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะเป็นทิศที่ A เคลื่อนที่ลงแบบนี้ A y นี่เนาะ A เคลื่อนที่ลงแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จากกฎของนิวตันใช่ไหม summation F เท่ากับ ma ใช่ไหมครับ ตรงนี้แต่ F เนี่ยของเราก็คือจะเป็น mg ลบลบ n เท่ากับ m ay ทีนี้เรายังไม่รู้ ay ใช่ไหมครับว่า ay คืออะไร เพราะว่า ay มันติด a a อยู่สังเกตดูนะ ข้อนี้เขาไม่ได้บอกว่าความเร่งเท่ากับเท่าไหร่มา เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูต้องไปหาได้ก่อน หา ay นะครับ ก็จากนะครับ summation f เท่ากับ ma โอเคไหม summation f เนี่ยวัตถุไม่มีหุกแรงใดกระทำใช่ไหมมันก็คือเคลื่อนที่ลงด้วยอะไรครับ แรงที่กระทำมันก็คือจะมีแค่ mg sin เซตาตัวเดียวใช่ไหมครับ เท่ากับ ma นะครับ เพราะนั้น a ของคุณเนี่ยก็คือ m ตัด m ไป เพราะฉะนั้น a ของเราก็คืออะไรครับ g sin สามอะไรสามสิบนะครับ ซึ่ง g sin สามสิบก็คือ g sin สามสิบก็คือหนึ่งส่วนสอง ซึ่งก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ คือมีค่าเป็นเป็นห้านั่นเองโอเคไหมเป็นห้าเมตรต่อวินาทีโอเคไหม เป็นห้าเมตรต่อวินาทีนี่คือ A เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการหาค่า n ตัวนี้ n มันก็คือจะเป็น m a y นะครับ นี่ดิ mg ขออภัยนะครับ เป็น mg เหมือนกันที่ลงเนาะ mg ลบ m ay แบบนี้นะครับก็เป็น m นี่มวลหกสิบคูณ g คูณสิบลบ m หกสิบ ay ซึ่ง ay ของเรามันคือ a a sin สามสิบ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือหกร้อยนะครับลบกับ หกสิบ a ของเราก็คือห้า sin สามสิบคือหนึ่งส่วนสอง โอเคไหมอ่ะลบกันนี่กลายเป็นได้ตัดกันไปสามสิบ นะครับก็เป็น หกร้อยลบเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับซึ่งมันก็คืออะไรครับ สี่ร้อยห้าสิบนิวตัน เอง โอเคไหม อันนี้คือการหาค่า n กรณีที่เราเคลื่อนที่บนลิฟต์มันพูดง่ายๆเลยการเคลื่อนที่บนลิฟต์เนี่ยโอเคเอ๊ะเคลื่อนที่บนล้อเลื่อนหรือชั่งหนักบนพื้นเอียงเนี่ยคือเราให้เราแตก A ให้อยู่ในแกน x แกน y ปกติก่อน โอเคไหมเนาะตรงนี้นะเพราะว่า a n เนี่ย n มันตั้งฉากมันตั้งตรงแบบนี้ไปเลยเพราะนั้นเราก็ต้องนะครับเนี่ยเราสังเกตจากรูปนี้ วาดรูปนี้ขึ้นมาก่อนเห็นไหมเนาะเราจะรู้ว่า A มันต้องอยู่ในทิศตั้งหรือขึ้นแบบนี้อย่างเดียวทิศแกน y อย่างเดียวอันนี้ก็เกิด A มันลงแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ตั้งทิศเนี่ยแบบนี้มาโอเคไหมแกน x แกน y แบบนี้ นี่คือ A แบบนี้มา มันก็แตกแรงเข้าไป เห็นไหมครับเนาะนี่คือตัวอย่าง ที่ห้าสิบกันเห็นไหมครับการหา นะครับน้ำหนักเนาะ บน บนอะไรครับบนล้อเลื่อนนะครับตรงนี้ ต่อไปมาดูข้อห้าสิบเอ็ดนะครับ มาดู ข้อห้าสิบเขาบอกว่าชายคนหนึ่งนะครับมีมวลห้าสิบห้ากิโลกรัม ยืนอยู่บนล้อเลื่อนถูกดึงให้เคลื่อนที่ขึ้นไปตามพื้นเอียงซึ่งทำมุมสามสิบเจ็ดองศากับแนวระดับ ด้วยความเร่งสองเมตรต่อวินาทีกำลังสอง จงหาแรงปฏิกิริยาที่พื้นล้อเลื่อนกระทำต่อชายคนนี้ เขาก็ข้อนี้เขาต้องการหา n อีกเหมือนเดิม โอเคไหมแต่ข้อนี้เขาใจดีเขาให้ a มา โอเคไหมข้อนี้เนาะก็คือเป็นลักษณะแบบนี้ เขาจะมี a ที่เคลื่อนที่ขึ้นด้วยอะไรครับ สองเมตรต่อวินาทีกำลังสองโอเคไหม ทีนี้ชายคนนี้นะครับ มีมวล เอ็ม จี มันก็ต้องมีแรง N ที่ดันขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูก็ต้องแตกแรงแบบนี้ ก็คือเราพิจารณาแบบนี้โอเคไหม อ่ะ พิจารณาแบบนี้ อันเนี้ยมี N มี เอ็ม จี โอเคไหม แล้วก็ มี A อยู่แบบเนี้ยโอเคไหมเนี่ยมี A อยู่แบบเนี้ย พิจารณาง่ายๆนะนี่ก็คือแกนตั้ง นี่ก็คือแกนแกน x โอเคไหมอ่ะ นี่มุมใส่ตรงไหนล่ะนะครับ มุมของมันก็คือเนาะถ้าเกิดเป็นรูปเนี้ยมันเหมือนเป็นไงครับมันเหมือนกับสามเหลี่ยมซ้อนกันอีกรูปนึงมันเป็นรูปเหมือน สามเหลี่ยม แล้วก็สามเหลี่ยมกันอีกรูปนึง ซึ่งลักษณะเนี้ยมุมสองมุมเนี้ยมันจะเท่ากัน โอเคไหมดูนะคือมุมสองมุมเนี้ยมันจะเท่ากัน โอเคไหม แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็คือมุมตรงนี้ก็จะเท่ากันเซตาก็จะเซตาจะเท่ากันเนาะตามกฎของสามเหลี่ยมตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นครูตัวนี้ครูจะใส่เป็นอะไรครับเป็นสามสิบเจ็ดได้ สามสิบเจ็ดแล้วตัวนี้มันก็คือ เอ วาย ไหมเท่ากับ A sin สามสิบเจ็ด ตัวนี้ก็จะกลายเป็น เอ x เท่ากับ A cos เท่าไหร่ครับ A cos สามสิบเจ็ด โอเคไหม เพราะฉะนั้น เอ วาย ของเราเนาะเราต้องการหา เอ วาย เอ วาย ของเราก็คือ A ข้อนี้เรารู้แล้วก็คือสอง sin สามสิบเจ็ดก็คือสาม ส่วนห้าซึ่งมันก็คือ หกส่วนอะไรครับ หกส่วนห้า เราได้ A มาแล้วก็คือหกส่วนห้า เอ วาย นะครับ อ่าทีนี้มาดูหาหา n ได้ละ หา n จากตรงนี้นะครับ นะครับหาหา n จากอะไรครับผม summation f เท่ากับ ma โอเคไหม f ของเรา a มันทิศขึ้นใช่ไหมก็ต้องเป็น n ตั้งลบกับ mg เท่ากับ ma ตัวนี้ต้องเป็น ay อ่า เป็น n may บวกกับ mg may นะครับห้าสิบห้า คูณกับหกส่วนห้า บวกกับ mg ห้าสิบห้าก็จะกลายเป็น ห้าร้อยห้าสิบ นะครับอันนี้ก็ตัดกัน เออเป็นสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น หกสิบหกบวกกับ ห้าร้อยห้าสิบ โอเคไหม หกสิบหกบวกกับห้าร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้น n ของเราก็ได้เป็น เท่าไหร่ครับเนี่ย หกร้อยเท่าไหร่ เป็นหกร้อยสิบหกนั่นเอง โอเคไหมตอบตรงนี้โอเคไหมครับ เนาะอ่ะ นี่สำหรับการเคลื่อนที่ขึ้นอะไรครับ ของบนล้อเลื่อนที่เคลื่อนที่ขึ้นบนลิฟต์ซึ่งโจทย์อันนี้บางคนอาจจะมองเป็นโจทย์ที่ยากนะครับแต่จริงๆแล้วโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ที่ไม่ได้ยากมาก โอเคไหมให้เราพิจารณาแบบนี้นะครับ เนาะ อ่ะ โอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไว้มาต่อกันนะครับในข้อต่อไปแล้วกันโอเคไหมครับก็จะเป็นโจทย์ลักษณะหนึ่งนะครับ โอเควันนี้ก็สวัสดีครับผม